สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูสาคูยัดไส้นะเจ้า เป็นของทานเล่นเนาะ วันนี้ก็มีวัตถุดิบของเฮานะเจ้านี่ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดสาคูนะเจ้า มันจะมีสีเขียวสีขาวเนาะ แต่ว่าวันนี้ของเฮาเลือกใจ๊เป็นสีเขียวเนาะ นี่เจ้า หนึ่งถุง ต่อไปนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นหมูเนาะ หมูสับ หมูบดเฮาเนาะเจ้าเนาะ นี่นะ เตรียมไว้ น้ำตาลปี๊บเนาะ ไชโป้นะเจ้า ไชโป้นี่จะมีไชโป้หวาน ไชโป้เก็มนะเจ้า แล้วแต่ว่าเฮาเนี่ยจะเอาเป็นอะหยัง แต่ถ้าเฮาเอาไชโป้เก็มนะเจ้า เฮาต้องล้างนักๆเนาะ เพราะว่ามันมันจะเก็มมากเลยเนาะ แต่ส่วนมากที่เปิ้นใจ๊ เปิ้นจะใจ๊เป็นไชโป้หวานกันเนาะเจ้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วดินเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหอมขาวนะเจ้า อันนี้เฮาเตรียมจะเอาไปเจียวเนาะ ส่วนตรงนี้นะเจ้ามี อันนี้เฮาจะตำสามเกลอ ก็มีอ่าผักป้อมเนาะ เอาตรงตรงรากตรงต้นมันเนาะ หอมขาว แล้วก็พริกไทยนะเจ้า พริกไทยเม็ด อันนี้เดี๋ยวเฮาจะเอาไปตำเป็นสามเกลอกัน เพื่อเอาไปผัดไส้ของมัน ไปเดี๋ยวเฮาไปดูวิธีการทำเลยนะเจ้า มาต่อไปเฮาจะมาตำสามเกลอกันก่อนเลยนะเจ้านี่ สามอย่างนี้ใส่ลงไปเลย อันนี้คือตำให้มันละเอียดเลยนะเจ้าเนาะ ลืมตะกี้ลืมไปนะเจ้า สาคูของเฮานี่ต้องเอาไปแจ่น้ำเนาะ แจ่น้ำไว้ประมาณสักสิบห้านาทีเนาะ แล้วก็เฮาก็จะเอามา อ่า ยัดน้ำนะเจ้า เพื่อเอามาห่อห่อไส้มันเนาะเจ้าเนาะ มาต่อไปเฮาจะมาผัดไส้เลยนะเจ้า ไส้ของมันนี่ อันนี้เฮาใจกระทะอันเดิมได้เลยเนาะ กระทะที่เฮาเจียวกระเทียมไปตะกี้นะเจ้า อันนี้เป็นกระเทียมที่เฮาเจียวเรียบร้อยแล้วนี่เจ้านี่ หอมๆเลยเนาะ ห่อแล้วใส่สามเกลือของเฮาลงไปผัดเลย พอเฮาผัดสามเกลือจนหอมได้ตีแล้วเนาะเฮาก็ใส่หมูลงไปเลย พอหมูของเฮาสุกแล้วใส่ไชโป้ลงไปเลย ไชโป้ลงไปเลย พร้อมกับปรุงเครื่องเลยเนาะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสฝาเขียวก็ได้เจ้าใส่ลงไปเลย บ่ต้องใส่นักเตือนน้องฟังข้างไชโป้ที่เฮาเอามานี่ต้องดูเหมือนกันนะเจ้าว่าไชโป้ที่เฮาเอามานี่เป็นแบบเค็มหรือแบบหวานเนาะ ถ้าแบบเค็มเฮาก็ใส่นิดเดียว ชูรสเจ้า น้ำตาลนี่เขาจะใส่อันดับสุดท้ายเลยเนาะ เพราะว่าถ้าเขาใส่ก่อนนี่มันจะไหม้ ไชโป้หมูอย่างนี้ของเขาสุกแล้วใส่น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวลงไปเลย อันนี้ใจไฟอ่อนเลยเนาะ นี่ อันนี้เฮาผัดไส้เริ่ม อ่า เป็นสีน้ำตาลละ แล้วก็เริ่มเหนียวของแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาจะใส่ถั่วของเฮาลงไปเลยเนาะ ถั่วป่น จริงๆ ถ้าถั่วป่นนี่นะ ถ้าเฮามาตำคนเดียวเนาะ ตำแบบบุบๆน้อยๆ บ่ต้องละเอียดเกินไปเนาะ วันนี้ของเฮาใจ๊เป๋นแบบสำเร็จเนาะ มันจะละเอียดไปหน้อยเนาะ ถั่วของเฮาลงไปเลย ใส่นักเนาะ วันนี้ใส่สองถุงไปเลยเจ้า นี่นะเจ้า ต๋อนนี้ไส้ อ่า เฮาผัดไส้เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้เดี๋ยวเฮาจะทิ้งไว้หื้อเย็นสักหน่อยนะเจ้า แล้วเดี๋ยวเฮาจะปั้นเป๋นก้อนๆ เนาะ แล้วก็จะเอาไปห่อในสาคูกั๋นนะเจ้า มาเจ้า ต๋อนนี้เฮามาปั้นไส้ไว้เลยเนาะ นี่ เอาง่ายๆ เลยเจ้า ปั้นแค่เป๋นก้อนกลมๆ เนาะ กลมๆ เล็กๆ นะเจ้า บ่ต้องใหญ่ล้ำเนาะ ถ้าใหญ่ล้ำเดี๋ยวเฮาจะไปห่อในอัน อะหยังก็เม็ดสาคูเฮานี่มันจะใหญ่เกินไปเนาะ นี่เจ้า ก็ไล่ปั้นไป ปั้นไปเนาะ อันนี้มันเริ่มเย็นแล้วนะเจ้าเนาะ เฮาก็สามารถเอามาปั้นได้เป๋นก้อนเป๋นก้อน ปั้นทิ้งไว้เลย มาเลยเจ้า กำนี้เฮาจะมาห่อกั๋นเนาะ นี่ อันนี้เป๋นสาคูตี้เฮาแจ่น้ำไว้แล้ว แจ่ไว้ประมาณสักสิบห้านาทีเนาะ เสร็จแล้วเฮาก็เอาสาคูของเฮามาแผ่ แผ่ออกมาเป๋นแบบนี้เนาะ แบนๆ เสร็จแล้วก็เอาไส้ของเฮาใส่เข้าไปเลยเจ้า เสร็จแล้วก็เอานี่กรบ เอาแบบบางๆ เนาะ แล้วก็บ่ต้องกดนักนะเจ้า ถ้าเฮากดนักเนี่ย มันจะเป๋น มันจะออกเหนียวๆ มันจะบ่เป๋นก้อนเนาะ เจ้า พยายามไล่แบบกบ อันไหนหนาเฮาก็เอาออกนี่นะ ต้องแบบมือเบาๆ เนาะ ขั้นตอนนี้นะเจ้านี่นะ เฮาก็ไล่กบกบกบนะ อันนี้เฮาก็จะได้ละหนึ่งก้อน นี่ นี่หนาไปหน้อย ถ้าหนาไปก็จะมีก๋าอัน อันนี้เนาะ มีก๋าสาคู อันนี้เฮาเอาใบตองฮองนะเจ้านี่นะ เอาใบตองฮองข้างล่างเนาะ เอาใบตองฮองแล้วก็เอาน้ำมันทานะเจ้า แล้วเสร็จแล้วนี่เฮาเอาลงไปใส่เลย เวลาตี้เฮาใส่นะเจ้า เฮาต้องเอาแบบห่างๆ กั๋นเนาะ ถ้าเอาไปติดกั๋นนี่ เวลาตี้เดี๋ยวสาคูนี่มันจะปุออกมานะ แล้วมันจะมาติดกั๋นหมดอะ มาเจ้า ต๋อนนี้เฮาก็ห่อขนมนี่เสร็จแล้วเนาะ นี่นะ ทำเป๋นก้อนเรียบร้อยละ อันนี้เฮาก็เอาไปตั้งไฟเลยเจ้า ทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีเนาะ ถ้านึ่งเมินนี่มันจะเหนียวเกินไปนะเจ้า เพราะฉะนั้นจับเวลาเลยเนาะ ประมาณสักห้านาทีเนาะ ปิดฝาเลย มาเจ้า ต๋อนนี้เฮามาดูเลย นี่ เหมาะขนาด เหมาะขนาด เอาน้ำมันเนาะ น้ำมันหอมเจียวของเฮาเจียวตะกี้นะเจ้า เอาไป อ่า ทาเนาะ อันนี้ก็ง่ายๆ เลยเจ้านี่ เอาใบตองฉีกเนาะ ถ้าเราบ่ใส่น้ำมันลงไปเนาะ เดี๋ยวมันจะไปติดกั๋นเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ทาน้ำมันลงไปแหหน้อย นี่ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกั๋นเลย ปิดแก๊สกำเนาะ นี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า นี่ สาคูไส้หมูของเฮานะเจ้า กิ๋นกับผักกับพริกเนาะเจ้าเนาะ ผักสลัดเนาะ แล้วก็พริกแด่นี่นะ เหมาะขนาดเลยเจ้า มาเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า สำหรับวันนี้เพจอาหารเหนือบ้านเฮาลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า